บทที่ 46 ความวางใจ เอาล่ะ สาระสำคัญที่ฉันกำลังพยายามอธิบายให้เธอเข้าใจ คือในทุกๆวินาทีที่คนบนโลกของเธอตัดสินใจกระทำอะไรลงไป ถ้ามันเกิดขึ้นจากความคิดมูลฐานด้านความกลัว มันก็จะก่อภาพของโลกในแบบของมันออกมา เธอรู้ไหมว่าถ้าวินาทีนั้นๆที่พวกเธอตัดสินใจเปลี่ยนความกลัวเป็นความรัก ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเปลี่ยนไปทันที โลกจะกลายเป็นคนละแบบอย่างสิ้นเชิง แค่เปลี่ยนความรักเนี่ยนะ จะเปลี่ยนโลกเลย ผมอุทาน โลกของฉันคือตัวอย่างภาพฉายที่เกิดจากความคิดมูลฐานด้านความรัก โลกที่เริ่มต้นทุกอย่างด้วยความรัก และในกรณีของการขุดทองนี้ล่ะครับ ทุกคนที่ขุดมันขึ้นมา แล้วเขาจะทำอย่างไรกับมัน ผมถาม ถ้าเปรียบเทียบเราจะขุดขึ้นมาเพื่อนำไปใช้ประโยชน์เท่านั้น เราจะไม่ขุดขึ้นมาเพื่อใช้เป็นหลักประกันความมั่งคั่ง เหมือนที่ลูกของเธอทำ ที่นี่มีการขุดสินแร่ทองคำมา เพื่อวัตถุประสงค์หลักคือเอาไปเพิ่มปฏิกิริยาทางจิตให้เข้มข้นมากขึ้น โดยส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นวัสดุทำยานบิน ใช้ทำเป็นชุดนักบิน และใช้เป็นส่วนประกอบอาคารของคนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการใช้พลังจิต คนที่มีหน้าที่ขุดแร่ทองคำนี้ก็ทำด้วยความรัก เวลาที่ขุดมันขึ้นมา เขาก็เอามากองไว้ข้างๆบ่อนั่นแหละ ไม่เคยต้องเก็บในที่มิดชิดเลย ถึงเวลาก็รวบรวมมันมาไว้อีกที่หนึ่ง ถ้าเธอไปเห็นสถานที่ที่เขาเก็บมัน เธอจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรกับที่เก็บปุ๋ยมูลสัตว์ที่ใช้ใส่ต้นไม้เลย เขาไม่กลัวที่จะสูญเสียมัน และคนที่มีความต้องการใช้มันก็ไม่จำเป็นต้องแย่งชิงหรือขโมยด้วย เพราะเขาตั้งใจขุดขึ้นมาให้ใช้อยู่แล้ว ให้ฟรีๆหรือครับ ผมถาม ที่เธอพูดว่าฟรีนั้น เธอรู้ไหมมันแสดงให้เห็นว่าเธอมีทัศนคติต่อทรัพยากรที่ไม่ถูกต้องอยู่นะ เธออาจจะต้องลองคิดดูให้ดีๆว่า แท้ที่จริงแล้วของพวกนี้มันเป็นของใครกันแน่ ทุกคนที่นี่ตระหนักรู้ดีว่าเขาไม่ได้เป็นผู้สร้างมันขึ้นมา มันจึงเป็นสมบัติของโลกไม่ใช่ของเขา เขาแค่เป็นคนทำหน้าที่ขุดมันขึ้นมา การตระหนักรู้นี้ครอบคลุมไปในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ เช่น อาหาร ของใช้ สิ่งประดิษฐ์ จนถึงเรื่องใหญ่ๆ คือผืนดิน โลก ดวงดาว และจักรวาล การตระหนักรู้เกี่ยวกับความจริงข้อนี้ เป็นพื้นฐานการดำเนินชีวิตของคนที่นี่มาตั้งแต่กำเนิด หากระหว่างทางก่อนที่เธอจะเข้าไปในเมือง ถ้าเธอเจอสวนผลไม้หรือพืชผักต่างๆ ถึงแม้ว่าสวนเหล่านั้นจะมีเจ้าของ คือเขากำลังรดน้ำพรวนดินอยู่ เธอก็สามารถเข้าไปเก็บกินได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเลย เขายกตัวอย่าง อย่างนี้ดูเป็นการเสียมารยาทหรือเปล่าครับ มันดูแปลกๆนะ ถ้าเธอไปขออนุญาตเขาว่าขอกินได้ไหม เขาต่างหากที่จะรู้สึกแปลกๆกับคำพูดของเธอ เขาพูด เพราะทุกคนต่างตระหนักรู้ในหน้าที่ของตัวเอง การมีคนเอาพืชผักที่เขาปลูกไปกิน เขาจะรู้สึกยินดีมากกว่า เพราะหน้าที่ของเขาได้สำเร็จผลตามที่ตั้งใจไว้แล้ว เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อชีวิตผู้อื่น เขากลับจะต้องขอบคุณเธอเสียด้วยซ้ำ ที่คุณพูดมานี่เป็นเรื่องจริงเหรอครับ ผมถาม ไม่นานเธอก็จะประจักษ์ด้วยตัวเอง เขาตอบ ฉันอยากจะย้ำเกี่ยวกับเรื่องความกลัวนี้กับเธออีกครั้ง เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญต่อการอยู่บนโลกนี้ ถ้าเธอไม่ยอมรับมัน เธอก็จะเป็นปฏิปักษ์กับทุกสิ่ง เขาอธิบาย ทำอย่างไรเราถึงจะไม่มีความกลัวล่ะครับ ผมถาม ความรู้คือกลไก เราสามารถทำได้สองวิธี 1. ทำให้เรารู้ให้ได้ ถ้าเรารู้แล้วความกลัวจะหายไปเอง สำหรับคนบนดาวโลกเทิงร่านี้ ทุกคนมีทักษะที่จะเข้าถึงความรู้ได้อยู่แล้ว ดังนั้นมันจึงไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับพวกเรา แต่ที่ดาวโลกไกอาของคุณ ผู้คนยังอยู่ในช่วงของการแสวงหาการรู้ ดังนั้นจึงต้องใช้วิธีที่สอง ไคลเอินหยุดพูด คืออะไรครับ ผมถามระหว่างรอคำตอบ ฉันกำลังคิดอยู่ว่าจะใช้คำว่าอะไร เขาตอบ ความวางใจน่าจะพอใช้ได้ เขาพูดต่อ ความวางใจ ผมทวนคำด้วยความสงสัย แต่ความวางใจนี้ต้องมีส่วนผสมของความรักด้วยนะ ถ้ามีส่วนผสมจากความกลัวอีก ก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ที่ผ่านมาคนบนดาวโลกของเธอ ใช้วิธีวางใจด้วยความกลัวกันอยู่นะ เขาพยายามอธิบาย แต่ผมก็ยิ่งงง อธิบายเป็นรูปธรรมหน่อยได้ไหมครับ บอกตามตรงว่าไม่เข้าใจเลยสักนิด ผมพูดแบบไม่อาย ฉันจะยกตัวอย่างเรื่องการใช้การวางใจผสมความกลัวให้เธอฟังก่อนก็แล้วกัน สมมติว่ามีชุมชนชุมชนหนึ่งที่ดาวโลกของเธอ ชุมชนนี้มีลำธารลำธารหนึ่งไหลผ่าน ทุกๆปีจะมีปลาฝูงใหญ่ว่ายทวนกระแสน้ำเพื่อขึ้นไปวางไข่ณแหล่งต้นน้ำบนภูเขา ชุมชนนี้มีผู้นำทางจิตวิญญาณอยู่คนหนึ่ง ท่านเป็นผู้ที่ทุกคนในชุมชนวางใจ ท่านได้ประกาศกับทุกคนว่า ห้ามจับปลาที่กำลังว่ายทวนกระแสน้ำนี้เด็ดขาด โดยได้บอกกับชาวบ้านว่า ถ้าใครจับไปกินในช่วงนี้จะเกิดโชคร้าย ชีวิตจะมีแต่ความอัปมงคล ทุกคนในชุมชนก็เชื่อฟัง ไม่มีใครกล้าจับปลาไปกินเลยแม้แต่คนเดียว วิธีการสร้างความกลัวเรื่องโชคร้าย เพื่อปกป้องชีวิตลูกปลาที่เกิดขึ้นในอนาคตนี้ ถึงแม้ว่าจะได้ผลดี คือไม่มีใครทำชั่วเลย น่าจะเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม แต่ถ้าเราวิเคราะห์กันให้ดีๆ ที่ชาวบ้านเหล่านั้นละเว้นความชั่วไม่ใช่เพราะความรัก แต่เป็นเพราะความกลัว คือความกลัวว่าตัวเองจะโชคร้าย ซึ่งเขารับความกลัวนี้มาจากการวางใจในตัวผู้นำอีกที เราจะเห็นได้ว่าถึงแม้ผลลัพธ์ทางกายภาพที่ออกมาเป็นเรื่องดี คือทำให้คนไม่ทำชั่ว แต่ผลลัพธ์ทางพลังงานนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การที่คนบนดาวโลกของฉันไม่ทำชั่วนั้น เพราะความรู้บวกกับความรัก ในขณะที่คนบนดาวโลกของเธอไม่ทำความชั่วเพราะความไม่รู้ วางใจบวกกับความกลัว คนที่นี่รู้ดีว่าการฆ่าสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะไปวางไข่นั้น สร้างผลกระทบต่อกลไกระบบนิเวศเป็นอย่างมาก ซึ่งอาจจะทำให้สิ่งแวดล้อมที่เสมือนเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเขาเกิดการเสียสมดุล และเขาก็รู้ดีอีกว่า ความรักที่มีต่อสมาชิกร่วมโลกเดียวกัน ด้วยการอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกนั้น จะอุดมไปด้วยกระแสคลื่นด้านบวกสูงสุดที่จะถูกปลดปล่อยออกมา มอบให้แก่แกนของดาวโลกอีกที ส่วนคนที่โลกของเธอไม่เข้าใจ ระบบกลไกการเชื่อมโยงทางนิเวศวิทยาที่สลับซับซ้อนนี้ ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำลงไป ท้ายที่สุดมันก็จะย้อนกลับมาสร้างความหายนะให้กับตัวเขาเองได้อย่างไร และสำคัญที่สุดคือ ไม่เข้าใจเรื่องคลื่นความถี่ด้านบวกที่โลกต้องการ การที่เขาไม่ทำความชั่ว ไม่ใช่เพราะเขามีความรักต่อสัตว์น้อยใหญ่เหล่านั้น การปลดปล่อยคลื่นความถี่ด้านบวกจากความรักจึงไม่มี นอกจากไม่เกิดคลื่นบวกแล้ว ยังปลดปล่อยคลื่นลบออกมาอีกต่างหาก เพราะความกลัวจะปล่อยคลื่นความถี่ด้านตรงข้ามออกมาแทน คนที่เป็นผู้นำจึงต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ความวางใจที่ประชาชนมีต่อตนเองไปสร้างความกลัวให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะกลัวอะไร กลัวโชคร้าย กลัวการลงโทษ กลัวปีศาจ หรือแม้กระทั่งกลัวบาป ทุกความกลัวล้วนสร้างความถี่ที่โลกนำไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ทั้งสิ้น และวิธีการนำความกลัวมาเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมนี้ คนบนโลกของเธอยังนำมาใช้กับการสร้างความรักหรือความดีอีกด้วย เช่น กลัวไม่ได้ขึ้นสวรรค์บ้าง กลัวไม่ได้ผลบุญบ้าง ถ้าเธอได้ยินผู้นำทางศาสนาของเธอ มีแนวคิดแบบนี้ แสดงว่าเขาไม่ได้ให้เธอทำมันด้วยจิตสำนึกที่ว่าสิ่งนั้นดี แต่เขาให้เธอทำด้วยความกลัว แต่มันก็เป็นการกระทำที่ดีไม่ใช่หรือครับ ผมถาม ก็ใช่ แต่การทำความดีจะต้องมาจากจิตสำนึกด้านบวกสูงสุดของตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่ด้วยความกลัวการลงโทษ เช่น การตกนรก หรือมีสิ่งล่อใจให้ทำความดีด้วยการได้ขึ้นสวรรค์ เขาจะต้องทำมันด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า สิ่งที่ทำนั้นดี มันสมควรที่จะทำ การที่ทำความดีด้วยหวังได้ผลบุญ หรือได้เสวยสุขในแดนสวรรค์ แดนสุขาวดีอะไรทำนองนั้น จิตสำนึกของเขาจะยึดเกาะกับสิ่งที่เขาตั้งความปรารถนานั้น จนต้องอยู่ที่นั่นจริงๆ ซึ่งมันจะยิ่งทำให้ดวงจิตดวงนั้นเพิ่มภาระกรรมเข้าไปอีก แทนที่จะได้ปลดเปลื้องมันให้หมดไป โดยเขาจะต้องไปติดค้างอยู่ที่นั่น ที่ที่มันเป็นแค่โลกแห่งจินตภาพเท่านั้น เขาตอบ ถ้าอย่างนั้นสวรรค์ก็ไม่มีจริงนะสิครับ ผมถาม จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่ เพราะมันมีอยู่จริง แต่มันก็แค่ในมโนจิตของพวกเธอ ถ้าพูดว่ามีก็ไม่ใช่ เพราะของจริงทางกายภาพมันไม่มี เขาอธิบาย เอาเป็นว่าถ้าผลลัพธ์ทางพลังงานที่ปลดปล่อยออกมา ไม่ได้เป็นคลื่นความถี่ด้านบวกที่แท้จริง หรือเป็นคลื่นบวกเทียม จิตก็จะไปติดค้างอยู่กับมโนคติปลอมๆ ที่ตัวเองสร้างขึ้น และหลงเชื่อว่านั่นคือสวรรค์ เธอลองสังเกตดูดีๆสิว่า สวรรค์ของแต่ละคน แต่ละชนชาติ แต่ละศาสนานั้นไม่เหมือนกันเลย ภาพที่แต่ละคนบรรยายเกี่ยวกับสวรรค์นั้น เป็นแบบที่วัฒนธรรมหรือความเชื่อของเขาสร้างขึ้นมาทั้งนั้น ถ้ามันเป็นของจริงมันจะต้องเหมือนกันสิ มันต้องมีความเป็นสากล และที่แน่ๆมันต้องนำไปสู่ความมีชีวิต และเป็นชีวิตที่ดูเหมือนไม่มีวันตาย หรือชีวิตนิรันดร์ด้วย ส่วนสวรรค์ที่เกิดขึ้นจากมโนคตินั้น เมื่อเสวยผลบุญนั้นแล้ว ก็ต้องกลับไปเกิดที่ดาวโลกไกอาตามเดิม แต่คนที่โลกนี้ก็มีการเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่หรือครับ ผมถาม ไม่ใช่การเวียนว่ายตายเกิด มันเป็นแค่การเกิดและการดำรงอยู่ ตราบเท่าจิตวิญญาณดวงนั้นต้องการต่างหาก มันเป็นการเลือกของเขาเองว่าจะสิ้นสุดชีวิตเมื่อไหร่ ถ้าไม่เลือกเขาก็จะยังคงมีชีวิตอยู่อย่างนั้น ต่อไปได้เรื่อยๆ การตายของคนที่นี่ คือการเลือกที่จะเปลี่ยนสภาพไปเป็นหนึ่งเดียวกับต้นกำเนิด หรือเลือกที่จะกลับไปยังดินแดน แห่งบุพการีทางจิตวิญญาณของเขา ดินแดนที่เป็นสุญญตา ไม่มีเหตุผลใดที่จะกลับไปเกิดที่ดาวโลกไกอาอีกแล้ว เพราะเขาไม่มีภารกรรมที่ต้องชดใช้ ไม่มีผลบุญที่ต้องไปเสวย จะมีแค่กรณีเดียวเท่านั้น นั่นคือการอาสาไปช่วยพี่ๆน้องๆ ที่ยังตกค้างอยู่ที่นั่นให้พ้นจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งกรณีแบบนี้จะเป็นกรณีที่พิเศษมากๆ คนที่ทำเช่นนี้ได้ จะต้องเป็นคนที่มีแถบสีสันรอบกายไม่เหมือนคนอื่น นานๆจะปรากฏขึ้นสักคน เมื่อโลกของเธออยู่ในช่วงวิกฤต คือมีความตกต่ำทางจิตวิญญาณกันมากๆ ซึ่งเธอมักเรียกพวกเขาว่า ศาสดา